เงินนี่
ฮะ
ซอยแพ็กก็ได้บ่วะ
ได้
เอาคำคูณเด้อเอา
โดยอ้าวขอบใจหลายๆเด้อทางเอื้อยกึมพี่น้องเนาะ
แมน
โดย
ว่ามาจากตลาดว่าสิมาอยู่ว่าทันเขาอยู่ว่ามาสวยเลย
บ่
แล้วปฏิผูกแขนว่ะ
บัดอันตัวชิดบ่ได้มาบ่
คือเพอสิมาตำหลังว่ายิน ได้ยินอัน
พอดีแหละอันนี้ก็ จักโมงก็5 โมงบ่หรือสิ
5 โมงเลยเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนบัวจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะมันนี่ก็มาพบพ้อกับซองสาวกึมคือเก่าพี่น้องสาวกึมมาแสดงความยินดีกับบ่าวเท่เนาะพี่น้องเนาะขึ้นเฮือนใหม่อยู่บ้านโคกประวายพี่น้อง มื่อนี้กับมืองามมือสันวันดีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นขึ้นเฮือนใหม่ก็คืออยู่บ้านโคกประวายสาวกึมก็ขับรถมาคนเดียวไกลเติบพี่น้อง คันอ้อมมาทางเซโนกะไปกลับกับประมาณ40ลักแล้วหอยเนาะสว่างเนาะ ก็คืออันถ้าเกิดมาทางบ้านโคกน้อยกับบ้านโคกใหญ่มันอยู่ลัดทุ่งนาเนาะพี่น้องถ้าสมมุติเขาขี่มาทางทุ่งนานี่ก็บ่ไกลปานใดแต่ว่า อยู่ทางท่าหอฝนมันตกพี่น้องกะน้ำท่วมทางกับมันมีห้วยนะพี่น้องกับมาบ่ได้มาทางนี้บ่ได้ก็คือต้องโค้งไปทางเซโนเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิพาเขาไปหาบอเทกับบอพามีกันเลยนะพี่น้องเนาะไปค้ำคูณซอยเพิ่นเนาะ เพิ่นกับมาฮอดมาเทิงเฮากับเป็นน้องนุ่งฮักแพงกันเป็นยูทูบเบอร์สายเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง ที่ว่าเคยร่วมงานกันเนาะและเคยรู้จักกันกับมีคนหักดีกว่ามีคนซังเนาะพี่น้องเนาะหักแพงกันดีกว่าเนาะ ส่วนผู้ใด สร้างมิตรเขาก็หักคือขึ้นเนาะพี่น้องแบบค่ะว่าผู้ใด หักเขาเขาก็หักคืนเนาะพี่น้องเนาะตอนสุดท้ายเขาบอกผู้ใดที่ว่าบอก คะแนนว่าผู้ใดหักเขาเขาก็ให้เกียรติเขาเนาะพี่น้องก็ให้ปฏิบัติเส้นใดเขาปฏิบัติเส้นนั้นกับเขาเนาะพี่น้องเนาะโอเคพอพี่น้องเดี๋ยวสิพากันไปหาเลย เอามาเสิร์ฟกาคือให้ที่บึ้มบึ้มไปผู้
โดยสบายดี มาแต่เช้า
โอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปหาบอเทกันเลยจ้า
เพิ่นก็เปิดตู้แน่เลยเปิดเพลงลิขสิทธิ์พี่น้องเลย
สบายดีบ่าวพามีสบายดีบ่าวเท่สบายดี
เอ้า สบายดี เอื้อยเฮาพี่น้องเอ้ย
ผูกแขนแล้วเหรอบ่
แล้วแล้ว
แล้ว โดย
อันนี้บ่เฮือนน่ะ
แม่น
บ่ได้มาจากเถื่อพี่น้องเอ้ย
งามอยู่บ่
งามอยู่บ่
งาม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 คือคนเลย
หล่อแล้ววะ
หล่อคือคน
โดย
ผูกบ่สองคนบ่นี่น่ะ
แม่น
โดย
ซอยแพ็กก็ได้บ่เงินนี่
ฮะ
ซอยแพ็กก็ได้บ่วะ
ได้
ได้
เอาคำคูณเด้อเอา
โดยอ้าวขอบใจหลายๆเด้อทางเอื้อยกึมพี่น้องเนาะ
แมน ว่ามาจากตลาดว่าสิมาอยู่ว่าทันเขาอยู่ว่ามาสวยเลย
โดย
บ่
แล้วปฏิผูกแขนว่ะ
บัดอันตัวชิดบ่ได้มาบ่
คือพอสิมาตำหลังว่ายิน ได้ยินอัน
พอดีแหละอันนี้ก็ จักโมงก็5 โมงบ่หรือสิ
5 โมงเลยเด้อ
5 โมงยัง
อยู่นำกันเด้อ
5 โมงอยู่นำกัน
ทางวงเพิ่นนี่เด้
5 โมงแรงพู
แม่น
เอาไปสิได้อยู่
5โมงแลง เอาไล่สดนำกัน
ป้าโท
ไล่สด
5 โมงแลง
ไล่สดกลุ่มเปิด
หากระจักโมงหนึ่งอันนี้ฮะ
โดย
ก็สิไปตลาดก่อนแล้วมาเลยนะ
เลย
กลับมาใหม่ก็ได้เด้อเด้อ
กลับมาใหม่ก็ได้
5 โมงแรงพู
แม่นแม่น
แต่9 โมงเช้าฮอด5 โมงแลง อย่าลืมมาม่วน
9 โมงเช้าจังหน่อยนี้
เอาเดี๋ยวนี้แหละจักหน่อยนี่แหละ
ตอนนี้แหละ
โอ้ก็บ่เป็นหยังก็อยู่กันแล้วก็ฮอด
กันยาวตอน5 โมงแลงเลย ไป ฮะ
อันนี้ก็มาเนาะแม่สาวแดงแม่สาวแดงน้อยอ๋อ ประตูยังบ่ได้แห้งพี่น้องสักครู่
หากระทะจังเลย
<laughs> ประตูฮักกะแห้ง เพิ่นยังบ่ได้แล้วคักไปทางในเนาะบ่าวพามี ใครสิมาร้องเพลงนะบ่าวพามี
สาวลำดวน
โอ้คนที่ไปงานกับเฮาน่ะบ่
แม่น อยู่ มี FC เพิ่นว่าอยู่ไลฟ์สดให้เบิ่งแหน่เด้อเพิ่นว่าอย่าเผาเมื่อเด้
จ้างเราผู้เดียวบ่
เลยก็มือคีย์บอร์ดแน่
โอ้ โอ้เราก็รับมวลและสลัมดวนมาผู้เดียว
จะมากับไผ
ยิ้มงามๆเลยเถอะ
ขับรถมาทางอันนั้นผู้ มาแต่ซิโนผู้ เพราะว่า
กลับไปแล้วสิมาใหม่บ่หรือว่าจังได
บ่แล้วก็สิอยู่แล้วอยู่จนจะ
อยู่เลย
อยู่เลยแล้วบ่ให้เมื่อแหละเนาะ
หน่อยแล้วแล้วก็
บ่เมื่อ
<laughs>
เออบ่ต้อง
แต่บ่งกันก่อน
เออบ่ต้องกลับแม่จอนแม่จอนก็บ่กลับเด้อแม่จอนก็เด้อ
โฟนให้แต่ละวง
โดย
เออ
เพิ่นมาเสิร์ฟอาหารซอยบ่นี่
แม่น
โอ้
เขาก็มาเช้านี้ว่าเทผมไปเอา
บ่เทไปเอา
โดย เขาว่าจะเช้านี้
ข้าแต่พ้นตกเนาะเขามาทางแกบพอดีนะ คอยยั่ว
อ้าวเราหาได้กินชีวิต
ว่าอยู่ทางสิเปื้อนอยู่บ่วะ
เพื่อนอยู่เอ้ยแต่ก็บ่ปานใดนะ
บ่แห้งแล้วแหละพอเขามาแห้งแล้ว
จังได๋เชิญนั่งตั้งเนาะบ่เทเนาะเชิญเพิ่นนั่งตั้งดูค่ะ
โอเคโอเคโอเค โอเคผู้พี่น้องพาเบิ่งอยู่ในกับแป๊บนึง ปะโต แผนกแม่ครัวนี่เนาะพี่น้อง
เอาไว้น้ำแข็งเบิ่งได้ พูดอะไรยัง บ่ได้
นี่อย่างน้ำแข็งฮะ
ไม่ยังนะ
มันแดดเลย
เจ้าไหม
แหงบัวบาน
กินแล้วบ่ข้าวบ่เขามีเจ้าน่ะ
ปล่อยนะกินแล้ว
จะตีประมาบ่
นาตีบ่ได้มาเพิ่นอยู่นำแม่เฒ่ากับบ่มีหมู่มาแน่
ไกลเนาะ
แม่น
เอ้ยสามมาถึงไปไหน
มาเมื่อวานนี่
มาว่านี่
ยังเมื่อคืนเขาแจ้งบ่ได้นอน
บ่ได้นอนเลยบ่ได้พากันบ่ได้นอนเลย
เฮ็ ดยังบ่ได้นอนน่ะ
แม่
เฮ็ดเวียก
นี่
เฮีย
กะเรียวพอละวง <laughs> กะเดียวเอ้ยเจสาพอละวงบ่เห็นแต่โดนละสบายดีอยู่บ่
สบายดีอยู่
ให้ลูกสาวบ่
บ่แม่น
โอ้กะเดียวเพิ่นได้ลูกสาวบ่ได้เจอกันโดนเลยเนาะ
เห็นเวียกมันคืนเขาแจ้งยังวะยังบ่ได้นอน
เฮ็ดเวียกซอยบ่เท่นี้
แม่น
อะไรกับเพิ่นแซดบอกมาว่านี่จนลืมเลยว่ามื้อนี้วันที่16เนาะข้อยก็จนลืม เพราะว่า ข้อยว่าอยู่ว่าอันถามสลายสว่างบ่มาบ่เพิ่นว่ามาอยู่เพิ่นว่า ที่แรกพอยันเจ้าบ่เซินบ่ไปบ่ว่าเราสิบ่เซินเจ้าคือได้ยินเราสิบอกอยู่
สลายมันจำชื่อเคสเพิ่นบ่ได้นะ
ฮะ
จำชื่อเคสเพิ่นบ่ได้
โอ้เจ้าบอกอยู่บ่
สลายนะเด้ก็เลยบอกให้ทางสาวอาวางใจเพิ่นบอกให้แน่ว่าซั่น้
โอ แม่นก็บอกอยู่
เพิ่นมาอยู่บ่เลย
เขาว่าเซินบ่สุคนนี้เราว่าเซินบ่สุคนเพราะว่า
แม่นแม่นทุกคน
อันนี้เสาตู้มาแต่ไสบ่เท
อันนี้มาแต่สวรรค์เขตพุ่นใด
โอ้เท่าใดแพงบ่
อันนี้ตัว5,000
5,000จนไปร้องเพลงอยู่ไทยอีกบ่ชน
ยังบ่ฮู้
<laughs> เบิดงานเลยเบิดงานเลย
แม่น
ถ้าปีหน้าเจลุงว่าซั่นสิไปร้องเพื่อซ้อมมาหลายๆโลด
เพิ่นบ่มีงานอีกบ่เนาะ
เออ
อืม
จนแบบว่าคล้ายๆว่ามันเริ่มมันเดือน6แล้วเด้มันแพ้ก็เริ่มแบบเบิดงาน
มันแบบมีไทยมีหน้ามันเนาะชาวบ้านเฮากัน
แม่นปีหน้าก็สิเป็นงานบุญกฐินงานอะไรงานนี่ซำเจ้าสิร้องกับบ่พามีนะ ก็บอกเราติดต่อไว้โลดว่าจองคิวไว้โลดจองโต
โอ้ยอยากไปอยู่นี่แหละ
บ่ปีหน้านี่
ฮะ
เจ้าเตรียมเสียงไว้หลายๆโลดแบบว่า
เพิ่นสิหางานให้บ่
ข่อยนี่สิหา
โอ้ยไปแล้วเนาะ
ซำสิร้องข่อยสิหาให้กับเจลุงเด้อเจ้าสองคนฝึกคักร้องคักๆโลด
โดย ได้ได้
อยากไปนั่นแหละเนาะ
เสียงเพี้ยนก็ไปนำได้
ได้นะบริสุทธิ์นะ เขาเพี้ยนกันอย่าแล้วเขาหมักในตัวตนเขาได้สะเนาะ
ดิ
เนาะ
ว้าวเฮ้ยขณะเมื่อเจ้าบ่ไป
เลย
FC เจ้ายังแลนมาหาข่อยเซฟบ่พามีบ่
แม่จะบอก
แม่น
โอ้งานอยู่ไสหา
แล้วเอา งานมือข่อยไปอาจารย์บุญอยู่แล้วเจ้าบ่ได้ไปเห็นเด้
โดย
งานอยู่บ้านอิหยังก็บ้านดงหลวงบ่ ไปกับแม่จีน่ากับแม่ลุงมื้อน่ะไป
โดย
มื้อนี้กับเพิ่นกะตะกี้ข่อยไว้ส่วนแม่จีน่ามานำอยู่มื้อนี้นะ
อืม
เราคาไปบริคำไซกับเจลุงแต่คันนั้นเราไปพูดเราก็สิมาอยู่ นี่เราเว้านะ
เพิ่นข้ามมาพี่บ่
เพิ่นไปทางลักซาวไปทางท่าแขกนะ
พี่ลุงก็มาบ่
ไปเขาไปขายประกันกันแม่นเขาไปขายประกัน เพิ่นก็ว่าอยู่ส่วนพามีกับส่วนเทพมาลิดน้ำในเด้อว่ามาอัน มาฝึกแบบว่าอะไรสดอันในบางที่จะอยากเฮ็ดหน้าอันแล้วมันจะมีตะกร้า TikTok แล้วก็มีอัน YouTube สำหรับที่ว่าหันสมมุติเจ้า ร้องเพลงนะเจ้าก็สิได้แบบว่า มีรายได้ เขาสิส่งของขวัญให้เจ้า สมมุติ TikTok ก็ได้เด้สมมุติจะมีกล้องสองโตมันจะแบบว่าเขาจะได้สองแพลตฟอร์มเนาะ
แม่
จะสิตั้งเป็นแบบ TikTok ก็ได้ตั้งเป็นแบบ YouTube ก็ได้ คือจัง TikTok นี่เขาเจ้าให้อันกระเซ้าของขวัญให้เจ้านี่100เขาเสียเจ้า50 บาท และเวลาเขาสิหักเงินให้เจ้าคือ YouTube คือกัน มันไม่แลได้ทั้งอันใน YouTube และก็ TikTok ได้
โดย
ขอจังว่า ข้าพเจ้าสิไปกับพี่จีน่าว่าส่วนมาเฮ็ดได้บ่มีค่าใช้จ่ายแล้วเสียน้องแบงค์นะสอน พอน้องแบงค์เนี่ยเราเป็นเด็กหน่อยมาขายเครื่องสำอางกับพี่จีน่าเราเก่งเรื่องออนไลน์นะสั่งไอ้ช่อง YouTube TikTok ยังเราได้เบิด มันสิมีหลายแพลตฟอร์ม ค่ะสมมุติว่าที่เจ้าเป็น YouTube สายบันเทิงสายร้องเพลงเนาะ
โดย
คอยไปเห็นใน TikTok เขาเห็นคล้ายๆเขาร้องเพลงไม่มีคนแห่ของขวัญยังหลายๆเด้ เจ้าสนใจอยู่บ่
ก็สนอยู่เนาะ
แม่น
ถ้าสนใจเลยที่เศร้าไปแล้วขอยสิไปบ้านเพิ่นแล้วก็เขาก็ไปเฮียนนำกัน
โอ้
เพราะว่ามันสิมีคนมาสอนเฮาหั้นนะเป็นอาจารย์มาจากกรุงเทพเขาบ่เข้าใจเขาก็ถามเพิ่นนี่ว่าเฮาบ่ได้เสียเงินดอก ไปก็ไปนำกันกับรถข่อยก็ได้ นั่นแหละเฮาก็ไปหาเอาความรู้แม่น
มีสปายบ่
สบาย
แล้วจังนัดกันอีกเทื่อหนึงเนาะ
โดยแม่นแม่นมีแต่ว่าหม่อๆนะเฮาก็นัดกันถ้าว่า
แม่น
เวลาตรงกันก็ไปเนาะก็น่า
บ่แล้วก็คอนี้นะ
แม่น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 มัน
สนใจอยู่พี่น้อง
มันคืนสอดแจ้ง
ค่ายว่าสมมุติไผก็อาศัยแต่ออนไลน์นะ เฮานั่งไลฟ์สดนั่งไลฟ์สดเจ้าก็ได้เงินอยู่แล้วสมมุติว่ามันมีตะกร้าให้หาเด้โอ้มากับไผนี่สบายดีสว่าง
ตกใจติ
โอ้โห เบิ่งนี่พี่น้องเกิดเพิ่นนะ <laughs> สู่ชีวิตขนาด
ใช่อันสบายเพิ่นน่ะ
เพิ่นข้าวเวียกเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นมาคนเดียวโอ้กัน
เออ
เป็นน้ำบ่เทบ่บอกบ่จักจังบ่มา
ค่อยบ่ฮู้อันลืมเฟซเราดีนะ
แซดไปเมื่อคืนนี่ 1%แบตนะกำลังจากข่อยแซดหาเจ้า
จักชื่อแนวใดเลย โดย
กำลังส่งเสียงไปแบตดับ
อืม
ฝนตกเมื่อคืนนี้
อืมแม่นแม่นพายุเข้าเนาะ
แต่ก็ฮอดเบิดทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าใครสะดวกก็มาร่วมได้มื้อนี้เบิดมื้อกึมสว่าง
แม่น อืม
แม่นอย่าเฝ้าเมื่อเด้อ
ได้นักร้องกำลังมา
นักร้องกำลังมาเพิ่นว่า
โอ้ได้หานักร้องเฮามาเลย
ร้องเพลงเบิดมื้อ
แม่น
มาจาก
สวรรค์
บ้านหยังก็
นักร้องอยู่บ้านทับโพ
คาโพบ่
อยู่ราชวงศ์ได้เนาะเพิ่นอยู่ราช
จักละเออก็บ่ฮู้
ไก่ค่ะ
โดย
นี่
เราเสียงดีได้สว่าง
น้องความมีได้บ่
ฮะโอ้เพิ่นน่ะเป็นนักร้องเท่าไรปีแล้วเนาะ
สายอาชีพเออก็ไปหาร้องตาม
เฮาสมัครลิ้นเฮาน่ะเนาะเอ้ยเนาะ
เขาเอิ้นโตไปตลอดกับอาจารย์บุญอยู่เนาะ
แม่น
บ่เพิ่นบ่ได้มามื้อนี้เนาะ
โดย
เราคาเวียกเราบ่ได้มาดอก โอเคอะให้ บ่เท่กับเบาพามีเพิ่นรับแขกแม่นเฮาก็บ่ได้แห่เอาแห่จักโมงลืมถามเช้านี่
โดย ประมาณ7-8 โมงเนาะโอ้ย9 โมง9 บ่
กินนี่ได กินนี่เนาะฮักกะยากกินนี่แหละก็ผูกแขนเลย
เออก็แสดงว่าแห่สวยเติบเนาะ
แม่น
ปกติผัวแต่มืดชุ่มแล้วแต่เก่าเนาะ
แม่นแม่น
ขึ้นเฮือนใหม่นี่
มีแต่ว่าเชิญนั่งโต๊ะนั่งตั่ง
แม่นแม่น
ม่วนนำกันเลยกินข้าวกินน้ำ
กินข้าวกินน้ำ
โดย
โอเคโอเค
<laughs> โดย
ว่ะเพิ่นก็แบบว่า สำหรับสาวกึ่มว่าเราก็แบบว่าเป็นประสบความสำเร็จแบบว่าเป็นคนที่ว่าขยันดูเนาะแบบอายุส่ำนี้แล้วก็มีเฮือนของตัวเองสร้างได้
ขอบใจอะไร
มีแต่เงินเจ้าของผู้เดียวบ่นี่
ก็มีเงินผู้ใหญ่เพิ่นช่วยก็
โอ้
จำนวนหนึ่ง
เบิดงบเท่าไหร่บ่เท่ลืมถาม
ประมาณ200,000เนี่ยเพราะว่าเราเปลงเก่าๆมาดิ
เออประมาณ200,000ก็พออยู่แล้วส่ำนี้
แต่ก่อนมันน่ะเป็นแบบนั้นนะสาวกึม
โอ้เป็นเฮือนแบบเฮือนไม้
สองชั้นไม้ แม่
ว่าเกือบไม่จอนหากะเห็นนะ
ก็เลยเอาลง
อืม
ฝุ่นมันหลาย
แม่เจ้าก็ยืมเจ้าบ่
แม่
โอ้ เฮือนชายโสดพี่น้อง
โดย สายโสดคนโสด
<laughs> เนาะพี่น้องเนาะโอเคอะเดี๋ยวสิให้เพิ่นรับแขกกับพี่น้องไปนั่ง
พอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
โอเคโอเคสบายดีเด้อบ่เทพบ่พอมี
โดยสบายดี
เอาแล้ว เอาเงินมาให้บอกคำก็ลืมเลย ป้าไปหาน้องมะนาวแต่เช้าผู้บอยนี่
โดย
โพดโพเนาะ
ประมาณ7 โมง
เอ้า
เลี้ยงอันนี้
660,000ยังเหลือ330,000คอยโอนให้เจ้าอีก300,000
โอเค
ไปหาเรายังน้องมะนาวนะกระโดดกระเดียดแท้
สุดท้ายเล่น
แม่นเงินน้องสาวฝากมาให้
ไม่ทราบมาให้
ให้ผ่านเงินมาให้เพิ่นมื้อน่ะสาวมะนาวน่ะ
เป็นอ้ายหักเพิ่นคือว่าเป็นอ้ายจากฝั่งไทย เพิ่น
มีตู้หนึ่งเราถามว่าเราค่อยๆถามเรื่องอันน้องมะนาวค่ะสินสอดน้องมะนาวอ่ะ
โอ
ข่อยไปจักเลยเด้อว่าให้ถามตู้คำเด้อ
้ ค่อยคือกันนั่นแหละเนาะต้องถามแม่แล้วเนาะ ถามเรื่องสินสอดเลยบ่น่ะ
เออ
อืม ให้กินข้าวแล้วบ่เจ้าน่ะ
ข่อยกินแล้วข่อยมาแต่ห้านเลย
โอ้
เอาคือเป็นบอยบ่
เอาบัวท่านมาบ่ เพิ่นบ่ได้ฮอด
มีแต่ ยูทูบเบอร์เนาะแตกบึ้มบึ้ม คักคักคัก ข่อยบ่ค่อยไปดอกข่อยไปหาสายค้าขายเดี๋ยวนี้ข่อยบ่มีเวลาปานใด
แม่นบ่
บัดแล้วแต่จังหวะเบิ่งก่อนมีงานก็ไปบ่มีงานก็ ไปเรื่อยๆตู้คำ
โดย อยู่เนาะ
เพิ่นหากระลงคลิปผู้ ไว้ขนาดปับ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 
หากระลง หากระโดดได้
ทีมงานบ่ได้มาบ่ทีมงานน่ะ
ทีมงานมันยามหลัง
มันไปซะเลย
จังว่าทั้งตู้เด่นกันยังอยู่ที่โน่โหตู้ชิดก็ช่วยไปว่าทันใจว่ะ
ผู้นักร้องเขาจะมาแล้วตู้คำไป
หื
นักร้องมาแต่สวรรค์เสียงดีๆแต่สาวลำดวนน่ะ
ไหน โอ้
ตูดบนมือบ่เจ้ามื้อน่ะ
บ่บนมือดอก
<laughs>
เพราะต้องไปเรียกอีกเนาะ
เรียกไซเรียกไซ
ตัดลำมัน
เอ้าคือ
เอ้าอีดีได้สิให้มันแล้วแล้วก็ สิปลูกเข้า
ใครปลูกนะ เจ้านะอยู่ไส
อยู่หน้าดง
พ่อลี
เอออีหลี
ครั้งแรกบ่เลยเคยปลูกมาเลย
กระปลูกพี่กายพี่เชิญกระปลูกกัน
ได้กำไรอยู่บ่เจ้านะ
ก็ได้บ่ได้เล็กหน่อยเท่าทุนไป ได้ก็ได้2 ล้าน
โอ้ยข่อยปลู
เฮาเฮ็ดบ่หลายคือหมู่เด้
กไปกายนี่200,000 บาทตายสิเบิด ทั้งค่าไทยค่าเทยลุบทุนย่อยยับข่อยเห็น บ่แม่นได้กำไรได้ลุบทุนย่อยยับ <laughs> ผู้
ให้นักร้องให้นักร้อง
อ๋อตัว YouTube กำลังมาจะพอมาง่ายด้วยเขาว่ะ
บ่
ตูดบนมือ ลองสดกับเจ้ากับถ่ายคลิปลงได้คือกันลองสดมันบ่ได้ผิดลิขสิทธิ์ได้
ลองสดนะบ่
แม่น
โอ้
เจ้าก็ถ่ายได้บนมือข่อยก็ถ่าย
ลองสดนะบ่ติดเนาะ
บ่ผิดข่อยไปถ่ายตอนข่อยไปถ่ายอาจารย์บุญอยู่ก็บ่ได้ผิดได้
อืม
แต่สาวลำดวนร้องเพลงม่วน ค่ะถ่ายรถ มีแต่มืออาชีพทั้งนั้นเลย โอเคอ้าวเป็นเขามาเถอะก่อนผู้ไปนั่งผู้น้ำซาวอะไรผู้ซาวบุญผู้ไปข่อยยังบ่ได้กินไปนั่งกับสว่างกับพี่น้อง ไปกันนะตู้คำ
เดี๋ยวคอยส่งไอ้นั่นให้
เที่ยวโคตร อุ้ย โอ้ยพี่น้อง นั่งกับสว่างสองคน
ขอบใจ เฮาก็สิมีข้าวปุ้น มีลาบหมูเนาะ นี่ก็สิถ่าเบิ่งเพิ่นเต้นเพิ่นร้องเนาะพี่น้องเนาะ
จะเต้นนำเขาบ่ เจ้าบ่เต้นบ่
บ่ได้เต้นเด้ เต้นบ่เป็น
ขอเสียทิปเต้นนะแม่
เท่าไหร่ 1,000 บาทบ่
<laughs> 1,000 บาท เขาเจ้ากล้าเต้น ข้อยสิให้ 1,000 บาท
1,000 บาทสิเต้นอยู่
ชิมดูเจ้า แซ่บบ่ อร่อยไหม ชิมดูสิ มากับสว่างสองคนพี่น้อง สาวหลายเราบ่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ เขาคาเวียกเพิ่นว่า มีลาบหมูข้าวปุ้น มาเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคนเด้อ กินข้าวนำกัน ชิมดูตู้วาง ชิมดูซิ อร่อยไหม
สิไปไสต่อบัดนี้ ไปสีมา บ้านโพนสิมพุ้น เอาว่าฮอดมื้อบุญบ่สามมื้อนี่
เช็ค สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทั้งอีแม่เฮา ทั้งญาติพี่น้องแต่ละท่าน หลังจากรับประทานอาหารแล้ว บ่ฟ้าวกลับยาเต่าเฮือนเด้อ ม่วนนำกันสะก่อน ฟ้อนรำวงนำกันเด้อ ฟังเพลงฟังลำ
โอเค พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้อง
เนาะ บ่ฟ้าวเมือเด้อ กินข้าวอิ่ม
เป็นกำลังใจสาวกื่ม ใจสว่างนะพี่น้อง เพื่อจะบ่พลาด
อยู่อบอุ่นนำทางเจ้าภาพ
คลิปนี้สาวกื่มก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ขอบใจ FC ทุกคนที่กำลังใจ แล้วก็ฝากกดติดตาม
หรือว่าผู้ใดเมือแล้วก็กลับมาใหม่เด้อ คำคุณ